ป่ะเดินเล่นกันก่อน ชายหาด กินไอติมไปด้วย มาถึงปลา ไปแล้ว เขามาตกปลาตัวเบ้อเร่อเลยทุกคนนั่นคือปลาเหี้ย ไม่กล้าไปใกล้ ขอบ ลมแรงมาก <laughs> ก็ปลิวตกน้ำ นี่คงนอนหลับดีได้ออกซิเจนดีทุกคน โอ้ยเขามาตกปลาทุกคน เบ้อเร่อเลยอะ อันนี้มันเป็นยอนะทุกคนเนี่ยเป็นเครื่องมือ ยอขึ้นแล้วก็มีคนนั่ง นี่ เห็นไหม ใหญ่ ยาวไปนี่เลย ดีงามนะชีวิต โอ้ยได้ปลาไปกินอีก มาดามเขาก็มาชักรอกเขา อายุเยอะแล้วนะเนี่ยมาดามคนเนี้ย นะทุกคน เขาก็ยังมีงานอดิเรกมีอะไรทำของเขา ที่มีความสุขนะอยู่ติดทะเล นะลงไปดูลอกดูไปดูยอยอของเขา <laughs>